สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามาเก็บสาลี่ค่ะทุกคน นี่คือต้นสาลี่ที่อยู่ในสวนนะคะ ค่ะ ก็ลูกเขาแก่แล้วนะคะ โตแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บไปรับประทานเนาะ ค่ะทุกคนคะ สาลี่มีรสชาติที่ออกหวานเย็นนะคะ ค่ะ ก็จะเก็บเลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาศึกษานะคะ สรรพคุณนะคะของการรับประทาน ลูกสาลี่นะคะ ว่าให้ประโยชน์อย่างไรต่อสุขภาพนะคะทุกคนค่ะ เก็บไปแล้วหนึ่งลูก มาดูลูกนี้สิ ค่ะมันก็มีหนึ่งสอง จริงๆก็เคยเก็บไปแล้วล่ะก่อนหน้านี้นะคะ มันก็เหลือไม่กี่ลูก มีลูกข้างบนนั้น ค่ะทุกคนคะมีพื้นที่ในสวนนะคะ ปลูกบางสิ่งที่เราสามารถรับประทานได้อะก็จะดีค่ะ คือเวลานั้นก็มาเก็บเอาไม่ต้องไปซื้อเขานะคะ ทุกคน มันก็อยู่สูงแป๊บนึง อึ๊บ อุ้ยทุกคนคะ <laughs> ค่อยๆยื่นมือเข้าไปดึงเอามันอยู่สูงได้แล้ว โอเค ค่ะ วันนี้นะคะลูกนี้ยังไม่เอาหรอก เอาแค่นี้ก็พอค่ะทุกคนคะ เราจะมาศึกษานะคะ ว่ารับประทานเชอรี่แล้วโอ้ไม่ใช่ขออภัยค่ะ รับประทานลูกสาลี่แล้วเนี่ย ให้คุณค่าทางสารอาหารอย่างไรนะคะ ทุกคน มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันค่ะ
สรรพคุณของสาลี่ที่นอกจากจะเป็นผลไม้มงคลแล้ว สาลี่ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพตามนี้เลยค่ะ 1. แก้กระหาย คลายร้อน สาลี่เป็นผลไม้ที่มีปริมาณน้ำมาก เกือบทุกชนิด และยังมีรสหวานจากน้ำตาลธรรมชาติพอประมาณดังนั้นใครได้กินสาลี่ก็จะได้รับความสดชื่นจากสาลี่ในทันทีทันใด ยิ่งถ้านำสาลี่ไปแช่เย็นหน่อยนะ อย่างฟินเลยละ 2. ช่วยในกระบวนการย่อยอาหาร และการขับถ่าย สรรพคุณของสาลี่ในด้านชำน้ำส่งผลดี ต่อระบบย่อยอาหาร และระบบขับถ่ายของเราด้วยนะคะ ที่สำคัญสาลี่ยังเป็นผลไม้ที่มีไฟเบอร์ ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญของระบบขับถ่ายอีกด้วย ดังนั้นเมื่อรับประทานสาลี่เข้าไปน้ำจากสาลี่ก็จะช่วยให้อาหารที่ย่อยเคลื่อนที่ไปตามลำไส้ได้คล่องตัวขึ้น ส่วนไฟเบอร์ก็จะช่วยให้เราขับถ่ายง่ายยิ่งขึ้น ใครที่มีปัญหาท้องผูก อุจจาระแข็ง เพราะร่างกายได้รับน้ำไม่เพียงพอ สาลี่จะช่วยแก้ปัญหาสุขภาพตรงจุดนี้ให้เราได้ค่ะ 3. กระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน วิตามินซีในสาลี่เป็นวิตามินสำคัญที่ช่วยในการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยให้ร่างกายเรามีภูมิต้านทานต่อโรคภัยได้ดีขึ้น นอกจากนี้สาลี่ยังเป็นผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระชนิดฟลาโวนอยด์ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดการอักเสบของเซลล์ สาเหตุหลักๆของการเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆด้วยนะคะ 4. ช่วยให้ผิวเปล่งปลั่ง ไฟเบอร์วิตามินซีและปริมาณน้ำในสาลี่ยังมีส่วนช่วยฟื้นฟูความอ่อนล้าของเซลล์ผิว ที่สำคัญในผลสาลี่ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันความเสื่อมของเซลล์พวกริ้วรอย จุดด่างดำที่เกิดจากการเสื่อมสภาพของเซลล์ผิว จึงอาจจะลดโอกาสเกิดลงได้ หากเรารับประทานผักผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างสาลี่ และผักผลไม้ชนิดอื่นๆ สลับกันเป็นประจำทุกวัน เพื่อให้ร่างกายได้รับวิตามินแร่ธาตุและสารต้านอนุมูลอิสระหลากหลายชนิดค่ะ สาลี่ 5. ช่วยลดความดันโลหิต สาลี่เป็นผลไม้ที่มีปริมาณโพแทสเซียมค่อนข้างสูง มีสรรพคุณช่วยปรับสมดุลระดับความดันโลหิตในร่างกายได้ แถมยังมีธาตุเหล็กช่วยในกระบวนการสร้างเม็ดเลือด ส่งผลให้เลือดลงหมุนเวียนได้ดียิ่งขึ้น 6. ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ เมื่อระดับความดันในเลือดมีความสมดุล รวมทั้งร่างกายได้รับสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันความเสื่อมของเซลล์ต่างๆ ในร่างกาย มีไฟเบอร์ที่ช่วยดักจับไขมันในกระแสเลือดสาลี่ก็จัดเป็นผลไม้ที่มีสรรพคุณช่วยลดโอกาสเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ แต่ทั้งนี้ก็ต้องหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ควบคู่กันไปด้วยนะคะ 7. เป็นผลไม้ที่กินก่อนออกกำลังกายก็ดี กินหลังออกกำลังกายก็เหมาะ สาลี่จัดเป็นผลไม้ที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ แต่ในสาลี่ก็มีน้ำตาลที่ร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้เป็นพลังงานได้ทันที นอกจากนี้สาลี่ก็มีคาร์โบไฮเดรตในตัวเองพอสมควรดังนั้น จึงไม่น่าแปลกใจถ้าเราจะแนะนำให้คนที่ออกกำลังกายเลือกกินสาลี่เป็นของว่างก่อนออกกำลังกาย เพื่อเพิ่มสมรรถภาพในการออกกำลังกายได้ดีขึ้น ส่วนหลังออกกำลังกายที่นอกจากจะได้ความสดชื่นแล้ว คาร์บที่มีอยู่ในสาลี่ประมาณหนึ่งยังจะช่วยเติมไกลโคเจนให้กล้ามเนื้อไม่อ่อนล้ามากจนเกินไปด้วยนะคะ 8. ต้านมะเร็ง ผลไม้เนื้อสีขาวอย่างสาลี่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็ง ต้านการอักเสบที่อาจเกิดขึ้นกับเซลล์ต่างๆ ในร่างกาย ยิ่งถ้ากินสาลี่ทั้งเปลือก ไม่ปอกเปลือกเรายังจะได้รับเบต้าแคโรทีนจากเปลือกสีเหลืองของสาลี่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ และสารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้ และที่จะปกป้องร่างกายเราให้ห่างไกลจากโรคมะเร็งได้ สาลี่กินแล้วอ้วนไหม เป็นคำถามยอดฮิตเลยทีเดียวสำหรับคนที่กลัวว่ากินสาลี่แล้วจะอ้วน ซึ่งเราต้องขออธิบายตามนี้ค่ะว่า สาลี่1ผล ให้พลังงานราวๆ 53-120 กิโลแคลอรี่ ขึ้นอยู่กับแต่ละสายพันธุ์ ดังนั้นหากอยากกินสาลี่แบบไม่อ้วนแนะนำให้กินสาลี่ครั้งละครึ่งลูกก็พอค่ะ และควรกินอาหารที่หลากหลาย เน้นผักผลไม้น้ำตาลต่ำ รวมทั้งหมั่นออกกำลังกายอย่างน้อย 3 ครั้งต่อสัปดาห์ด้วยนะคะ คนท้องกินสาลี่ได้ไหม คนท้องกินสาลี่ได้ค่ะ เพราะสาลี่เป็นผลไม้ค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ มีน้ำมาก ให้ความสดชื่นกับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ได้ โดยไม่ได้เสี่ยงต่อภาวะได้รับปริมาณน้ำตาลมากจนเกินไป เสี่ยงเบาหวาน ขณะตั้งครรภ์ทว่าทางที่ดี ก็ควรกินสาลี่มื้อละครึ่งผล และไม่ควรกินสาลี่เกินวันละ1ผลนะคะ ส่วนคุณแม่ที่เพิ่งคลอดบุตรใหม่ๆ มีข้อมูลทางแพทย์แผนจีนเตือนมาว่า ไม่ควรทานสาลี่นะคะ เพราะสาลี่มีฤทธิ์เย็นจะทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดีดังนั้น คุณแม่หลังคลอด ควรทานอาหารร้อนๆ เพื่อบำรุงโลหิตไปก่อนค่ะ อย่างไรก็ดี สาลี่จัดเป็นผลไม้ที่มีโพแทสเซียมค่อนข้างสูง ซึ่งไม่เหมาะกับผู้ป่วยโรคไต ดังนั้นผู้ป่วยที่เป็นโรคไต หรือมีความผิดปกติทางไตก็ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานสาลี่จะดีกว่านะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชมขอให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ